เออใส่ก่อนเด้อ
มีไม่ขีดบ่
ลงเก่ามีอยู่
เอานี่เอาตัวนี้ไปนี่ไปนี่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 เอาไปเอาไปมัดได้ของว่าท่านได้เฮ็ดได้น่ะมัดได้น่ะมัดให้อยู่ได้น่ะ ขอเอาตั้งไว้ซิเนี่ยขอเอาใส่ไว้ให้มันหูว่ามันครบซื่อเด้อขอว่าท่านได้เฮ็ดอะไร บ้าจะไปเฮ็ดมาไงเพิ่นน่ะมันไปตำสะดุดกระดุดมันน่ะ
เนี่ยได้
เอามัดมัด
ใส่
ให้เจ้ามัดได้
จอใส่
ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดบัดหามีคนอื่นเอาไปใส่อีกเฮ็ดบ่ได้ เขาเอาไปใส่เขาอีกการเฮ็ดรับรอง
ก็เห็นแต่ว่า
แม่นอยู่
ยังว่าผู้ใดปลด
เขาบ่ได้ปลด
เมื่อวานบ่ทันได้ใส่เมื่อวาน
เขาบ่ได้ปลดเขาตัดเอาเลย
วานบ่ทันได้ใส่
ลวดปลดมาเขาดึงตัดดึงตัดนี่เหรอผมมันสิเป็นสั่น
ตัดเลยเนาะ
เมื่อวานบ่ทันได้ใส่เมื่อวานบ่ทันได้ใส่ด่วนเมื่อวานเฮ็ดแต่นะ
อุ่มได้เสยบกัด
ไม่ว่าสิเอาอยู่เด้อ เอาอยู่สิเอาน้ำเพิ่นน้ำอยู่เก็บมือ เออ ไป
ลุง เอื่อยมันคือลบ
หันแนบเข้ามาในหอกฐินเออให้หน่วยมันหันแนบแนบมา เออทางบ่ตั้ง
ก่อน
เออสิละสิละ
เดี๋ยวจะเอาไว้ที่นี่ เอาไว้อยู่ไว้ก่อนนะ เพิ่นมามัดเพิ่นเป็นเขามัดเขาจังไหนบ่ฮู้
เขามาจับเอง มาจับอันนี้
ธงมัจฉา เต่า จระเข้
ข้างในนี่นะ ฮะ นั่งข้างในนี่นะ ฮะ นั่งข้างในนี่นะ
ตะขาบ
บ่ฮู้บ่เคยเห็นบ่เคย เขาบ่เคยไป
ยายโยมว่าพออีอ้วนเราบ่พอ
ยาวเลย
บ่ได้ลูกครบตรงนี้
ว่าหนาวอยู่ไหม ที่นี่นานๆหนาวกันเหรอพวกเรา
ฮะ มีของสอบเดี๋ยวออกไปเอา
อยู่ไหน อยู่ดอนเมือง ดอนเมืองกรุงเทพ อยู่เขตลำลูกกา เดี๋ยวไปกลับมาอยู่บ้านแล้ว28บน สอบปฏิเนาะกับรถ มันโมเมนต์ทางกับบอ เอาไป
จังไหนอ่ะ
ไทย
ไปใส่อันนี้ไปใส่มันมีกระเป๋า
ลบ เดี๋ยวนี่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านเขายังถามหาอยู่ คนบอกคอย เอาละครับเด้อ ในเวลาที่ยกธงแล้ว นะครับพี่น้องเข้าอยู่ทางไหน อาจจะมา ยกมาย่อซอยกัน นะครับตอนนี้เวลา เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เวลา 16:15 น.นะครับเนาะเขาจะยกในเวลา 16.29 อีก 14 นาที นะครับ เหลือเวลาอีก 14 นาทีนะครับพี่น้องมันขาของเข้านะครับพี่น้องมันไทยมันใกล้ท่านใดมีความประสงค์จะมา ยก ไอ้ ยอดกฐินของเข้าขอเชิญทุกท่านนะครับเด้อตอนนี้กำลังเตรียมกัน อยู่ใกล้ที่แล้วแล้วนะครับ แต่ได้ยินเสียงนี่ขอเรียนเชิญในความเคารพนะครับ
เพิ่นบอกเอาแบ่งร้อยเพิ่นบอกเอาแบ่งพัน ปลูกก็บอกว่าได้เว้า ยายอึ่งปลูก ว่า เพิ่นเว้า ใส่ที่หลายกันไม่งาม
เหลืออีกประมาณ10 นาทีแล้วครับเด้อเดี๋ยวการยกนี่ให้พี่น้องเข้า ไอ้ท่านผู้ใหญ่บ้านได้เป็นสิบอกว่ายกยังไงนะครับตอนนี้ให้ผูกไว้ก่อนนะครับ ยกให้ไปทางเดียวกันคนหนึ่งยกทางซ้ายคนหนึ่งดึงไปทางขวามันสิบ่ได้ครับ
ครับพี่น้องแต่มันยกแล้วก็เพิ่นสิถอยดากมานี่เนาะ ถอยหลักเข้ามานี่แล้วจะค่อยสู้ขึ้นนี่เพราะมันจังสิวิดสายไฟ เอาคนสิพร้อมเลยเนาะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันพี่น้อง แต่พ่อแม่พี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต อิมัง อายะทัสสัง พุทธเทนะ รัตนไตยัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชา พระรัตนตรัย ด้วยผืนธง ธูปเทียน ทั้งดอกไม้ อันประเสริฐ ทั้งหลายเหล่านี้ การบูชา พระรัตนตรัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงนำมา ซึ่งประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ เอายกคืนยกคืน
เอายกถึงพร้อมกันก่อน ถอยมายกมาทางตะวันดีครับยกมาทางกองด้วยกันยกมาที่ยกมาที่ เดี๋ยวก่อนเอาไปทางไหน ค่อยๆถอยมา ครับไป ทางคุณนะครับไปทางซ้ายแน่ พอแล้วยัง วิดสายไฟบอเบิงพอก่อนหยุดก่อน มาทางวิดมาอีก ค่อยๆมาครับ อ้าววิดแล้ว อ้าวค่อยๆถอยหลังเนาะ เอาขึ้นเลยค่อยๆถอยหลังน้ำ ครับอ้าว ทางนี้ก็งัดไว้ นะครับระวังเสาไฟเบิ่งสายไฟนั่นแน่ถอยหลังหน่อยนึงบ่ ยกขึ้นเลยบ่อ้าวยกขึ้นอ้าววิดแล้ว วิดแล้ววิดแล้ววิดแล้วเดี๋ยวตั้งให้กล้องคอยยกไปพร้อมกันเลย จับเขามันซอยกันนะครับมันดักมันเริ่มดักแล้ว คุมไว้ซอยกันแน่ คุมไว้ซอยกันคนละด้านคนละด้าน เอาตั้งให้ซื่อๆก่อนเพิ่นว่า อ้าวคอยอยู่ไปหน่อยนึงทีละหน่อยทีละหน่อย อ้าวตรงแล้วอ้าวตั้งหลักดีๆไปทางไหนไปทางเดียวกัน ค่อยๆเคลื่อนไป เคลื่อนไปเรื่อยๆ ทีละน้อยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าค่อยๆ ครับไปแล้วเดี๋ยวเอาไปตั้งบนทอน่ะไปตั้งบนทอก่อน อยู่คนละมุมไว้แน่ ตั้งทอไว้ อ้าว เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ อ้าวเบิ่งดีๆ แล้วคันได้แล้วก็ถมให้แน่นเลย บ่เป็นหยังตุ่มหนึ่งห่างกัน10 นาทีก็ได้ดอกนะครับ
อย่าดื้อ
ครับเสียง ที่มันดังอยู่นี่คือวิธีการยกยอดกฐินของ ครับแม่ยายอึงครับ เราคือทางไหนเนาะได้แม่ยายอึงนะครับทำบุญ มหากฐินนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ คุณพ่อใหญ่คุณพ่อเสาโพสีนะครับ ซึ่งที่ให้จิตทอดณวัดบ้านขามนะครับเริ่มตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่23นะครับ24แม่นบอก นะครับ23นะครับเป็น วันทอดนะครับวันนี้ก็ได้ทำพิธี ยก ยอดกฐินนะครับ ก็ต้องขอตั้งแต่ต้องขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องของท่านด้วยครับที่มาร่วมทำบุญ ในวันนี้ให้
เอาลงทางนี้ไง
แก่ คุณพ่อเสาโพสีของเรานะครับ ตอนบ่ายก็เห็น นอกจากอุทิศกุศลให้แก่คุณพ่อเสาแล้วก็ยังเห็นรูปอยู่สี่รูปนี่ครับผมถามว่าเป็นไผแน่ เป็นคนจังได
สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาป ทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัตมาสีลังวิโส ทะเย
วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายปริตังภูตมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพปยาวินาสายปริตังภูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายปริตังภูตมังคลัง
เอา เตรียมตัวน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา
ไหน
ครับพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นกา เวลาเก่าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผมมา